เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจที่สถานี Kawaguchiko กัน เข้ามาโซนแรกตรงนี้ก็คือ fuji Kawaguchiko Tourist Information โอ้เย็นเจี๊ยบ ฝั่งนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือรถไฟที่เขาไว้จัดโชว์ในเสาโทอิ ที่นั่งแช่เท้าแต่ไม่มีน้ำ ป้ายเบอร์1คนก็ไม่เยอะนะ เป็นรูทที่เขา ชอบเดินทางกัน เลดไลน์ เข้าไปในสถานี นี่สถานีอยู่นี้ ฝั่งด้านโน้นจะเป็นรถไฟนะ จะเป็นรถไฟ ถ้าเรานั่งรถไฟมาก็จะมาทางนี้ ข้ามมาแล้วก็ออกตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น Tourist Information ที่ซื้อตั๋ว ซื้อพาสต่างๆ ห้องน้ำจะไปทางนี้ แล้วก็ที่ฝากกระเป๋าร้านอาหาร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ดูซิมีกาชาปองที่เป็นสถานที่หรือเปล่า เมื่อวานเราได้กาชาปองรถไฟมาแล้ว แนวไม่มีกาชาปอง fuji เลย นี่มีที่ฝากกระเป๋านะ 1,000 เยน 9:30 ถึง 5:20 เราเดินเข้ามาเรื่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของฝากผู้ souvenir ต่างๆ ใครสนใจก็มาเจอกาชาปองอีกแล้ว แต่ไม่มีกาชาปองที่เป็นสัญลักษณ์ fuji เลย ตรงนี้ก็จะเป็น cafe area ขายอาหารขายน้ำของกิน
新宿駅行き高速バス1号車ご利用のお客様にお知らせいたします。
ไว้ตอนรอรถบัสรถไฟที่นั่งพัก แล้วก็สุดทางตรงนี้
まもなく3 番乗り場に
ก็จะเป็น
新宿駅行き1号車が到着いたします。
coin locker และห้องน้ำ จะไปดูซิ
An announcement to passengers boarding the express bus car
coin locker เยอะไหม นี่ห้องน้ำนะดู coin locker ก่อน นี่คือ coin locker เฮ้ยก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวดิใบใหญ่หมดยังเนี่ย หมดแล้ว อันเนี้ยก็คือ ไม่มีกุญแจก็คือหมดแล้ว อันนี้มีกุญแจนี่ยังเปิดได้อยู่500 เยน อันนี้อันใหญ่เอ้ยมีอันใหญ่เหลืออยู่ ไหนแล้วเนี่ยอ้าวไม่ใช่ละ ไม่มีคิดว่า 1,000 เยน อันนี้700 เยนก็ไม่ได้ ก็มี coin locker นี่อยู่โซนตรงนี้ นี่มี coin locker อยู่โซนตรงนี้ด้วย อยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์เลย เฮ้ยโอเคอยู่นี่มีกระเป๋าใบใหญ่ฝากได้อยู่ ล็อกเกอร์สำหรับกระเป๋าใบใหญ่800 เยน เพียบเลยทุกคน สบายแล้ว นี่ 1,000 เยนใหญ่บึ้มไม่น่ามีเหลือ อันนี้800 เยนก็ยังเหลือ กว้างอยู่ ถ้าใครไม่อยากไปร้านฝากกระเป๋าก็มาฝากที่นี่ได้800 เยน500 เยน800 เยนขั้นตอนประมาณนี้ หมดแล้วข้อมูลของสถานี Kawaguchiko พาเดินทุกซอกทุกมุมแล้ว
สถานีไม่ใหญ่ก็เลยรีวิวได้เท่านี้นะครับ ในคลิปถัดไปผมจะพาทุกคนไปดูป้ายรถบัสรอบสถานี Kawaguchiko ดูจบไม่มีหลงแน่ๆนะทุกคน